หนุ่มกรรชัยฟาดกลับพี่ชายเฟี้ยวฟ้าวปมถูกลอตเตอรี่ทุกงวดแบบแซ่บมากแม่ ของขึ้นไม่น้อยสำหรับหนุ่มฟ้าวเฟี้ยวหรือเบียวพี่ชายของดาราสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้หลังจากที่ได้เห็นคลิปรายการหนึ่งที่มีสองคนดังหนุ่มกรรชัยและมดดำเป็นพิธีกรดำเนินรายการร่วมกับสาวรถเมล์คนึงนิดขณะที่ทั้งคู่กำลังอ่านข่าวน้องสาวของตนพร้อมกับแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องของพญานาครวมถึงเรื่องที่น้องสาวตนถูกลอตเตอรี่จำนวนมากติดๆกันในเชิงล้อเลียนไม่เหมาะสมสร้างความไม่พอใจให้หัวอกคนเป็นพี่ชายจนต้องออกมาโพสต์ฉะเดือดถึงหนุ่มกรรชัยและมดดำล่าสุดพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยขอฟาดกลับไม่ยั้งผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ชี้แจงเป็นข้อๆดังนี้ 1. เรื่องเชิญไปออกรายการแล้วไม่ปกป้องความจริงก็คือเหตุการณ์เกิดมาแล้วหลายปีมากในรายการปากโป้งซึ่งตนรับหน้าที่พิธีกรพร้อมกับนุ้ยสุจิราและเชิญเฟี้ยวฟ้าวมาพูดคุยซึ่งตอนนั้นมีกรณีปัญหากับแฟนเก่าที่ทำธุรกิจด้วยกันซึ่งในรายการเฟี้ยวฟ้าวหลุดปากไปว่าแฟนเก่าโกงตนทำให้ครอบครัวของฝ่ายชายไม่พอใจและขู่ฟ้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มกรรชัยนุ้ยสุจิราที่ท้องแก่รวมทั้งตัวเฟี้ยวฟ้าวด้วยตนจึงไปขอโทษฝ่ายชายและครอบครัวเพราะไม่อยากให้นุ้ยที่ท้องแก่ต้องอุ้มท้องขึ้นศาลพร้อมกับชี้แจงว่าทางรายการไม่ได้ตั้งใจและเชื่อว่าเฟี้ยวฟ้าวก็ไม่ได้ตั้งใจเช่นกันซึ่งทางครอบครัวฝ่ายชายยอมถอนฟ้องตนกับนุ้ยแต่ไม่ยอมถอนฟ้องเฟี้ยวฟ้าวจนเรื่องถึงศาล 2. เรื่องภาพคล้ายพญานาคที่หาว่านำมาวิจารณ์สนุกสนานนั้นหนุ่มกรรชัยชี้แจงโดยเปิดเทปดังกล่าวให้ชมอีกครั้งยืนยันว่าไม่ได้หัวเราะวิจารณ์แต่ตนแค่มองว่าภาพที่อ้างว่าเป็นเงาร่างพญานาคนั้นมันคือใบไม้แห้งและดูคล้ายหัวหมูมากกว่าและมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ใช่ว่าคุณเชื่อและจะไปบังคับให้คนอื่นเชื่อด้วยตนเองนั้นก็เชื่อเรื่องพญานาคเชื่อมานานแล้วและอย่างปัจจุบันตนกราบไหว้ถือพญาครุฑถ้าวันหนึ่งใครจะมองว่าคืออีกาตนก็ห้ามไม่ได้เช่นกัน 3. เรื่องลอตเตอรี่ที่ตนพูดเพราะเห็นว่าอิมเป็นน้องมันมีประเด็นคอรหาของสังคมจึงอยากให้อิมทำให้เคลียร์คนที่ติดตามอยู่ก็จะได้ไม่เดือดร้อนหากเขาซื้อตามและไม่ถูกยิ่งช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงด้วยตนขอท้าเลยให้ถ่ายภาพลอตเตอรี่ที่ซื้อโชว์ก่อนวันหวยออกสัก7งวดถ้าถูกทุกงวดจริงๆตนจะยอมไปไหว้เลย ก่อนหนุ่มกรรชัยจะทิ้งท้ายว่าตนก็แค่ทำหน้าที่พิธีกรพร้อมกับยกตัวอย่างสัมภาษณ์มาหมดแล้วทั้งมะตูมทั้งกะละแมแต่ทั้งสองคนไม่เคยโกรธหรือมาว่าอะไรเพราะรู้ว่าบริบทของการทำงานส่วนกับพี่ชายอิมนั้นก็ขอต่างคนต่างเดินไปละกันและจะด่าตนก็ด่าแต่อย่าเอาลูกสาวตนมาเกี่ยวด้วยและขอให้เรื่องจบที่ตรงนี้อย่าให้ตนต้องขุดเพราะเดี๋ยวจะยาวมีหลายเรื่องที่ตนรู้แต่ตนแค่ไม่พูดเท่านั้นหนุ่มกรรชัยกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ